สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com พี่หนึ่ง ฉายาก็พี่หนึ่งอาจารย์หมอ มักจะนำเรื่องของอาจารย์หมอที่ พี่หนึ่งรู้จักนะครับนำมาเล่าให้ฟังโดยที่มีวลีเด็ดบอกว่าคิดว่าอาจารย์หมอนั้นโม้ให้ฟังก็แล้วกันนะครับครั้งนี้พี่หนึ่งมาพร้อมกับเรื่องราวของคนรู้จักคนหนึ่ง เล่าให้ฟังครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวของ คนคนนี้แหละที่มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับน้องของเขา จนเป็นที่มาของเรื่องนี้ครับพี่หนึ่งมาพร้อมกับเรื่องของไอ้จอม เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่2กับสายของพี่หนึ่งนะครับแล้วก็ตอนนี้พี่หนึ่งอยู่ในสายกับผมเป็นที่เรียบร้อยสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทั้ง 23,868 ท่านด้วยนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมรับฟัง The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้ค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่1สิงหาคม 2564 ครับสวัสดีครับพี่หนึ่ง
สวัสดีครับ
สบายดีนะครับ
สบายดีครับ
นะฮะแล้วก็ในส่วนของ
สุขสันต์วันเกิดครับผม
แหมนะขอบพระคุณมากๆพี่หนึ่ง นะฮะพี่หนึ่ง ทั้งสุขภาพร่างกายจิตใจสบายดีทั้งหมด
ครับผม มันต้องสบายครับ ถึงมันจะยังไงก็ต้องสบายให้ได้ครับ
ต้องสบายให้ได้นะพี่มันต้องผ่านไปให้ได้
ครับผม ต้องผ่านไปให้ได้ครับ
ถูกต้องครับเราคือผู้ที่แข็งแกร่ง
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนต้องผ่านไปให้ได้ครับ
ถูกต้องครับผม มาพี่หนึ่งมาว่ากันถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนรู้จักคนหนึ่งเนี่ยเขาเล่าให้ฟัง
ครับผม
เป็นยังไงครับเรื่องนี้เรื่องของไอ้จอมพี่หนึ่ง
คือเรื่องนี้มันเกิดไม่นานนะฮะแล้วก็ผมจะขอละในเรื่องของจังหวัด
ครับ
แล้วก็ หมู่บ้านตรงนั้นละกัน เพราะว่า
ได้ครับ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น นะฮะ คือผมเนี่ยได้รู้จักน้องคนหนึ่งที่รู้จักกันมาพักหนึ่งแล้วล่ะหลายปีแล้ว
ครับ
น้องคนนี้เขาเป็น ออกแนวที่เป็นสาวประเภทสองนิดหน่อยนะครับ
ครับ
ทีนี้ครอบครัวของเขาเนี่ยเป็นครอบครัวที่ ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
ครับ
เพราะว่าพ่อกับแม่เขาได้แยกทางกัน
ครับ
และแม่เขาก็ได้ไปมี สามีใหม่ที่ต่างประเทศ
ครับ
นะฮะ แล้วเขาก็ได้อยู่กับน้องเขาสองคน
อืม
น้องคนนี้น้องเขาเนี่ยน้องชายเขาเนี่ยชื่อจอม
ครับ
แต่น้องคนที่เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังก็ชื่อแก่น
อืม
นะฮะ คือด้วยพื้นฐานของความอบอุ่นในครอบครัวที่เขามีน้อยทำให้ ตัวจอมเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเกเรแล้วก็ไม่ได้สนใจเรียนมากนักนะฮะส่วนของตัวแก่นเนี่ย
ครับ
โอเคเขาเป็นคนที่ เรียนดีแล้วก็รับผิดชอบหลายๆอย่างเกี่ยวกับครอบครัวได้ดีมากนะครับ
ครับ
ในขณะที่ อยู่กันสองคนโดยที่ทางคุณแม่เขาก็จะส่งเงินมา support ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือน
ครับ
ไอตัวของน้องจอมเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยได้สนใจอะไรมากนักประกอบกับว่าพี่น้องคู่นี้ ตัวจอมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะรักพี่เท่าไหร่
อืม
เพราะว่าจอมเขา โดนเพื่อนล้อว่าพี่เขาไม่ใช่ผู้ชาย
ครับ
นะครับทำให้แบบว่าเขาก็มีอคติกับพี่เขา
อืม
เวลาที่จะคุยอะไรกันนิดหน่อยเนี่ย เขาก็จะทะเลาะกันคือคุยกันแทบจะไม่ได้เลย
อืม ครับ
แล้วจอมเนี่ยก็จะมี คล้ายๆว่าตั้งแก๊งของเขา
อืม
แล้วทำให้เขามีเรื่องบ่อยมาก ที่บ้านเดิมเขานะฮะมีเรื่องบ่อยมากมีเรื่องแบบ มีทะเลาะวิวาทบ่อยมาก
ครับ
จน แก่นเนี่ยได้โทรคุยกับแม่ว่าเนี่ยมันอยู่บ้านเดิมเนี่ย
อืม
ไม่ค่อยจะมีความสุขเลยเพราะว่า สุขว่าจอมมันจะวิ่งเข้าบ้านประจำแล้วก็จะมีเรื่องประจำแล้วก็จะพาเพื่อนๆในกลุ่มของเขาเนี่ย
อืม อืม
มาแต่งรถมอเตอร์ไซค์บ้างมาทำอะไรบ้างที่ มีเรื่องมีราวกันบ่อย
ครับ
ทางคุณแม่เขาก็เลยตัดสินใจว่าโอเคงั้น คุณแม่เขาจะโอนเงินส่วนหนึ่ง
อืม
เป็นเงินดาวที่จำนวนหนึ่งเลยมาซื้อบ้านใหม่
ครับ
เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ที่เข้ามาในเมือง
ครับ
นะครับเข้ามาในเมืองหน่อย ในขณะนั้นเองเนี่ย <coughs> เขาก็ได้มาย้ายมาอยู่บ้านใหม่
อืม
แต่พฤติกรรมของจอมก็ไม่จบ
ครับ
ก็ยังวนเวียนไปหาเพื่อนเขาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อืม
จนวันหนึ่งนะครับ แก่นก็ได้คุยกับจอมว่าเฮ้ยวันนี้ให้อยู่บ้านเถอะ
ครับ
ไม่อยากให้ไปไหนเลยเพราะว่าเขารู้สึกไม่ค่อยดี
อืม
หมายถึงว่าสุขภาพไม่ค่อยดี
ครับ
ส่วนจอมก็บอกว่า กูไม่สนเพราะกูนัดเพื่อนไว้แล้ว
อืม
ผมขออนุญาตพูดคำที่เขาคุยกันนะครับ
ครับ
กูไม่สนเพราะกูนัดเพื่อนกูไว้แล้ว มึงก็นอนอยู่บ้านไป
อืม
ถ้ามีอะไรก็โทรมาหากูแล้วกัน
ครับ
ทีนี้ ตัวแก่นเองก็เลยบอกว่าจอมงั้นวันนี้พี่ขอละกลับ อย่าดึกแล้วกันนะเพราะว่าพี่รู้สึกไม่ค่อยสบาย
อืม
จอมก็ไม่ได้รับปากอะไรแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกไป
ครับ
แล้วเขาก็ โทรไปหาจอมอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ได้ยินเสียงแบบคนสังสรรค์กันอยู่
อืม
ก็คุยกันว่า จอมพี่ไม่ค่อยสบายจริงๆ
อืม
นะอย่าให้เกิน 3 ทุ่ม
ครับ
จอมก็ตะโกนแล้วด่า
อืม
พี่เขาว่าเหมือนอย่ายุ่งกับเขา
อืมอืม
นะในคำที่หยาบคายหน่อยหนึ่ง
ครับ
จากนั้น ประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่ง
อืม
ก็ได้ยินมีเสียงคนมาเคาะประตู
ครับ
ตะโกนเรียกไอ้แกนไอ้แกน
อืม
ไอ้แกนเปิดประตูให้กูเปิดประตูให้กู แกนก็ลุกขึ้นมาด้วยความตกใจที่ว่าเขาได้ยินเสียงน้องเขาแบบ เหมือนจะมีเรื่องอะไรอีกแล้วเหรอ
ครับ
ย้ายบ้านใหม่แล้วยังมีเรื่องอีกเหรอเขาก็รีบลงไปข้างล่างไปเปิดประตูให้น้อง
อืม
ขณะที่เปิดประตูให้น้องอ่ะน้องได้วิ่งแทรกตัวคือแค่เปิดแต่น้องได้วิ่งแท
อาๆๆ
รกตัวเข้าไปในห้องนอนเขา
อา ครับครับ
คือบ้านทาวน์เฮาส์ที่เขาอยู่เนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นที่มีห้องข้างล่าง1ห้องแล้วข้างบนมี2ห้อง
เออ ครับ
เขาก็เห็นว่า จอมเนี่ยวิ่งเข้าไปในห้อง
อืม
แล้วปิดประตูเลย
ครับ
เขาก็ไปตะโกนไปเรียกว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรด้วยความ
อืม
ตระหนกของจอมเนี่ยจอมก็บอกว่ามึงปิดประตูหรือยังมึงปิดประตูหรือยังเดี๋ยวมันตามกูมาเดี๋ยวมันตามกูมามึงปิดประตูหรือยัง
ครับ อา
เขาก็รีบออกไปปิดรั้วแล้วก็ล็อกประตูปิดไฟหมดเลย
ครับ
เขาก็ตะโกนเรียกน้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหรอเกิดอะไรขึ้นน้องเขาก็ยังตะโกนคำเดิมว่ามึงปิดประตูหรือยังมึงปิดประตูหรือยัง
อา อา
ด้วยความที่เขาตกใจอ่ะ เขาก็เลยโทรหาเพื่อนเขา
ครับ
ที่เขารู้จักว่า มีเบอร์สถานีตำรวจไหม
ครับ
มีเบอร์ เจ้าหน้าที่อพปรไหมเพื่อที่จะเป็นการ
อืม
save ตัวเองในระดับหนึ่ง
ครับ
ในขณะนั้นเขาก็โอเคน้องอยู่ในห้องแล้ว แล้วก็เปิดประตูไม่ได้ล็อกประตูหมดเลยเขาก็เลยเดินขึ้นไปนอนบนห้องและ
อืม
พยายามมองตรงกระจกว่ามีใครตามมาไหม
ครับ
ในขณะที่เขานอนไปได้สักระยะหนึ่ง เขาบอกว่าเขาก็ได้ยินเสียงอีกครั้งหนึ่ง
อืม
มาตะโกนเรียกพี่แกนพี่แกนพี่แกนไอ้จอมอยู่ไหมพี่แกนไอ้จอมอยู่ไหม
ครับ อา
เขาก็เลยเอ้ยใครมันมาตะโกนเรียกเขาก็เลยลงมาเปิดไฟแล้วก็แง้มม่าน
ครับ
เพื่อแอบดู เขาเห็นว่า เพื่อนของจอมที่มารับกันไปอ่ะ
อา
นะมารับกันไปเนี่ย เดินเลือดท่วมกุมท้องมาเลย
เอ๊ยอา
เลือดท่วมกุมท้องเลยเขาก็จำได้นี่ว่าเพื่อนกันว่าเพื่อนของไอ้จอม เขาก็เลย ตะโกนบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นไรทำไมไม่ไปหาหมอทำไมสภาพเป็นอย่างนั้น
ครับ
เขาก็เลยไอ้เพื่อนของจอมก็ตะโกนว่าพี่แกนเปิดประตูผมหน่อยเปิดประตูผมไม่ไหวแล้ว
อา
ในขณะที่ ตัวของแก่นจะออกไปเปิดประตู
ครับ
ก็ได้ยินเสียงจอมตะโกนออกมาว่ามึงอย่าเปิดมึงอย่าเปิด
อืม
มันไม่ใช่คนมันเป็นผีมันเป็นผีมันถูกเขาแทงตายแล้ว
อืม ครับ ครับ
ในขณะที่บอก มันจะเป็นไปได้ยังไงมันเดินมาหน้าบ้านเนี่ยมันอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อืม
จากนั้น ตัวของจอมเองก็ได้เปิดประตู
อา
แล้ววิ่งทะลุหลังบ้านไป
ครับ
แล้วก็กระโดดข้ามกำแพงคือทาวน์เฮาส์ด้านหลังเนี่ยก็เป็นที่โล่งแล้วเป็นกำแพงเตี้ยๆกระโดดข้ามกำแพงไปเขาก็ตกใจสิว่าน้องเขาวิ่งไปข้างหลัง
อา ครับ
เขาก็เลยวิ่งตามน้องไปพอวิ่งตามน้องไปด้วยแสง ไฟทางกับแสงอะไรมันก็พอเห็นน้องเขา
ครับ
ที่กำลังวิ่งไปเรื่อยๆ เขาก็เลย คว้ามอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ย
อา
ขับตามน้องเขาด้วยระยะที่ เขาคาดคะเนว่ามันต้องทัน
ครับ
เพราะว่าหมู่บ้านเป็นลักษณะที่เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว
อืม
คือออกไปยังไงก็ต้องทันที่น้องวิ่งไปด้านหลัง
ครับ
ในขณะนั้นเองที่วิ่งไปวิ่งไปเนี่ย เขาก็เลยแปลกใจว่าเขาขับรถมอเตอร์ไซค์เร็วมากเลย
อืม
แต่น้องเขาวิ่งเร็วมาก
ครับ
วิ่งเหมือนคนหนีตาย
อา
เขาก็เลยขับตามไปเรื่อยแล้วก็บีบแตรตะโกนเรียกบีบแตร ไอ้เจ้าแก่นเนี่ยก็ไม่หยุดวิ่งก็วิ่ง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 ไวมาก จน ขณะนั้นเอง เขาเห็นว่าแก่นเนี่ยไอ้จอมเนี่ยมันโดดลงน้ำไม่วิ่งบนสะพานแต่โดดลงน้ำ
ครับ อืม
เขาก็เลย พยายามที่จะไปชะโงกบนสะพานว่าแล้วมันโดดไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขาก็เลยโทรเขามีเบอร์อปพลกับตำรวจเขาเลยโทรไปหาตำรวจว่า
ครับ
ให้มาช่วยน้องเขาหน่อย เขาก็แบบใจเสียร้องห่มร้องไห้ขณะที่โทรไปเนี่ย
อืม
ประมาณสักเขาบอกประมาณสัก15หรือ20นาทีก็มี เจ้าหน้าที่สายตรวจขับรถมา
ครับ
ตรงที่ ตัวแก่นยืนอยู่
อา
แล้วเขาก็ตะโกนพี่ช่วยน้องหนูด้วยน้องหนูโดดน้ำลงไปในเนี้ยโดดน้ำลงไปในคลองเนี่ย
ครับ
มันหายไปไหนก็ไม่รู้แต่ ตำรวจก็เลยย้ำว่าคุณมั่นใจเหรอคนมันโดดน้ำตอนกลางคืนเนี้ย
อาอา
เขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าน้องเขาเจออะไรแล้วหนีใครมา
ครับ
เขาก็เอาไฟฉายส่องเจ้าที่ตำรวจเอาไฟฉายส่องแล้วจากนั้นก็ วอเรียกเจ้าหน้าที่ ร่วมกตัญญูหรือว่า
ครับ
สักอย่างเนี่ยมานะฮะ ขณะที่เจ้าหน้าที่มาเนี่ยเขาก็เอารถกู้ภัยมาเขาก็ส่องไฟ
อืม
แต่เขาบอกว่า มันจะหาจุดได้ยังไงล่ะถ้าจมเนี่ยมันต้องไหลไปแล้วเพราะว่าน้ำ
อืม อืม
มันก็ค่อนข้างจะเชี่ยวในระดับหนึ่ง
ครับ
เขาก็พยายามหาไปในระยะที่ประมาณ 400-500 เมตร
ครับ
นะครับแล้วก็เอาชุดประดาน้ำเตรียมชุดประดาน้ำลงไป ในขนาดนั้นเองอ่ะ ก็มีวอเข้ามาตลอด
อืม
วอเข้ามาตลอด
อืม
แล้วเขาก็ มีวอเข้ามาว่าเนี่ยเขาก็ได้ยินตัวของแก่นได้ยินว่า
ครับ
มีวอเข้ามาที่มูลนิธิแต่ว่าไม่ได้มีการสื่อสารแต่มีวอเข้ามาคล้ายๆมีเขามีสื่อสารกันเอง
อืมอืมอืมครับ
ว่า มีวัยรุ่นน่ะทะเลาะวิวาทกันแล้วก็
อืม
แทงกันตาย
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็ บอกรูปพรรณสันฐานว่าวัยรุ่นอายุโดยประมาณอะไรอย่างนี้แล้วมีรอยสัก
อืม ครับ
ตามนี้ตามเนี้ย เขาก็เลยเอะใจว่าเอ๊ะ ทำไมลักษณะเนี่ย มันคล้ายๆน้องเขาจังเลย
อืม ครับ
เขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยหรือว่าน้องเขา ไปเจออีกที่หนึ่งหรือเปล่าหรือว่าร่างมันไหลไปแล้วเขาก็คิดไปสละตะ
ครับ
จากนั้นเขาก็เดินไปที่คนถือวอเขาบอกพี่
อืม
วอคนเมื่อกี้ รูปพรรณสถานเมื่อกี้ตอนนี้อยู่ไหน
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่จะวอให้เขาก็วอกลับไป
อืม
เขาบอกขณะนี้อยู่ที่โรงพยาบาลกลาง
ครับ
เขาก็เลยว่า เขาชื่ออะไรพอทราบไหม เขาก็วอกลับไปว่าชื่อเนี่ยไม่รู้เพราะว่าตรวจตามร่างกายแล้วไม่มีอะไรท
อืมอืม
ี่เป็นหลักฐานได้
อืม
จากนั้นแก่นมันก็รู้สึกว่า ไม่สบายใจ
ครับ
จึงขอเจ้าหน้าที่ว่าพี่พาหนูไปดูหน่อยได้ไหม
อืม
ว่าเป็นใคร ในขณะที่เจ้าที่เขาโอเค
อา
เดี๋ยวพี่พาไปส่วนตัวเขาขับรถกันไป
ครับ
พอขับรถกันไป ไปเจอที่โรงพยาบาล เป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนคนที่ถูกแทงตายอ่ะ
อา
ที่เสียชีวิต เขาก็เลยว่าพี่ไอคนเนี้ยมันมาบ้านหนู
เป็นคนที่มาเคาะประตูหน้าบ้านที่มาเรียกอะนะเออ
ใช่ ใช่ครับมาบ้านหนูเนี่ย
ๆๆๆๆๆ
เอาแล้วพี่ไปเอาศพจากที่ไหนมาเขาก็บอกสถานที่แต่มันคนละสถานที่กับที่บ้านเขา
ครับ เออ
เขาก็เลยแล้วที่เขาเห็นมันคืออะไร
เออ
ที่เขาเห็นมันคืออะไรแล้วไม่นานสักพักหนึ่ง เขาก็เข็น ไม่ใช่เข็นเขาก็
อา
พาไปดูอีกศพหนึ่ง
ครับ
ก็คือน้องเขา
อา
สภาพถูกแทงเสียชีวิตที่หน้าอก
ก็คือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุตอนที่เขาทะเลาะกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าว
แล้วจากนั้นเนี่ย
เออเออ
เขาแบบเหมือนคนสติแตกทำอะไรไม่ถูกโทรไปหาแม่
ครับ ครับ ครับ
โทรไปบอกให้แม่รู้ว่า
อา
ตอนเนี้ยน้องได้เสียแล้วนะ
ครับ
แม่บอกว่าแม่ก็ ร้องไห้โฮเลยล่ะแล้วก็แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่จะรีบไปเมืองไทย
อืม ครับครับ
ให้จอมเนี่ยให้แก่นเนี่ย
อา
จัดงานศพให้น้องไปก่อน
ครับ
ในขณะที่ ตัวเองก็ ขวัญเสียแล้วทำอะไรไม่ถูกก็เลยพยายามโทรหาเพื่อนแล้วก็พยายามหาวัดแล้วก็พยายามที่จะทำให้มันดีที่สุด
อืม ครับ
เขาบอกด้วยตัวเขาว่าเขาคนเดียวมันเขาพยายามให้ดีที่สุด จากนั้นเขาก็ได้ศาลาได้วัดก็สวดศพ
อา
ไปหนึ่งคืน
ครับ
ด้วยความที่มันเคว้งคว้างอ่ะเขาก็เลยแบบ สองทุ่มครึ่งแล้วไม่ไหวแล้วกลับบ้านดีกว่า
ครับ
เขาก็เลยกลับบ้านแล้วก็ปล่อยแบบศาลาไปอย่างนั้นเลยโดยที่ไม่ได้เก็บแก้วไม่ได้เก็บอะไรเพราะเขาตัวคนเดียว
อืม
ขณะที่กลับบ้านเนี่ย น้ำยังไม่ได้อาบเขาขึ้นไปนอนข้างบน
ครับ
ร้องไห้แบบคิดถึงน้อง เขาบอกขณะที่เขาร้องไห้คิดถึงน้องเนี่ย เขาได้ยินเสียงคนเคาะประตูไอ้แกนไอ้แกน
อืม อืมอืม
มึงเปิดประตูกูหน่อยเปิดประตูกูหน่อยเปิดประตูกูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาก็ว่าเอ้ย เขาหลอนหรือเขาละเมอหรือเปล่าแต่เขามีความรู้สึกว่ามันเคาะประตูเนี่ย
อา
มันสะเทือนถึงข้างบน
ครับ
เท่านั้นแหละตัวเขาผวาลุกขึ้นมาแล้วแบบ ชะโงกไปข้างล่างแต่ไม่มีใครนะเขาบอกเขาไม่มีใครแต่เสียงยังคงอยู่ว่าไอ้แกน
อา ครับ
ไอ้แกนเปิดตู้กูหน่อยไอ้แกนเปิดตู้กูหน่อย
อืมอืม
แล้วก็ด่า ถาเสียเทเสียว่ามึงทำไมไม่เปิดประตู เขาก็กลัวเขาแบบเขาบอก
ครับ
เขาทำอะไรไม่ถูกเลย จนแบบคืนนั้นเขาบอกว่า เขาไม่ได้นอนเลย
ครับ
พอเคาะไปประมาณสัก5 นาที10 นาทีเนี่ยเขาว่าโดยประมาณ
อืม
แล้วเสียงมันก็เงียบไป แล้วเขาก็พยายามข่มตาหลับแล้วก็พยายามนอนให้หลับแต่ว่ามันหลอนอยู่ในใจ
ครับ
ประมาณตี 4อีก
อืม
เขาบอกเขาจำได้ตี 4เนี่ย ไอ้แกนเคาะประตูเขย่าประตูประตูกูหน่อยประตูกูหน่อยมันจะฆ่ากูแล้ว
อา อา
ประมาณ5 นาที 10 ก็เงียบไป
ครับ
เขาก็เลยว่าน้องเขาคงไม่สงบแน่เขาก็โทรหาเพื่อนเขาโทรหาแม่เขา แล้วทีนี้ เพื่อนก็เลยบอกใจเย็นใจเย็น มึงมานอนบ้านกูก่อนไหมถ้ามึงกลัว
อืม
เขาไปนอนบ้านเพื่อนแล้วตอนเย็นก็ไปทำศพ
ครับ
น้อง
ครับ
แล้วขณะนั้นก็ทำศพได้ประมาณสักเข้าวันที่ 5ที่เขาไม่ได้กลับบ้านเลย
อา ครับ
แล้วคุณแม่เขาก็ได้มา จากเยอรมัน
อืม
ก็ ด้วยที่คุณแม่เขาไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ว่าบ้านหลังเนี้ยซื้อแล้วอยู่ตรงไหนเพราะเขาไม่เคยมาเลย
ครับ
ก็เลยได้โทรหา ตัวของแก่นก็เลยว่าตอนนี้อยู่บ้าน
อืม
อยู่ที่บ้านเพื่อน
ครับ
แล้วแม่เข้าไปตามนี้อย่างนี้นะอย่างนี้นะ
อืม
แล้วทีนี้ แล้วก็บอกแล้วแม่จะเข้าบ้านได้ยังไงอ่ะ
อืม
เพราะว่าแม่ไม่มีกุญแจกุญแจไม่ได้ล็อก
อืมอืม
เพราะว่าวันที่ออกมาคือมันออกมาแบบ ด้วยความฝันเสีย
ครับ
แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเขาบอกว่าโอเคเดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปกับเพื่อนที่วัดเลยให้แม่ไปที่วัดนี้นะ
อืม
ไปวัดตามนี้นะ แล้วแม่ก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวแม่ไปประมาณสัก6 โมงเย็นแม่ก็ออกไปวัด
ครับ
แล้วกลับมาเนี่ย เขาจะกลับมาพร้อมกับแม่เขาที่บ้านเขา
ครับ
พอกลับมาเนี่ยเขาก็เลย ลืม ชุดเสื้อผ้าบางส่วนเขาก็เลยเอางั้นแม่อยู่บ้านไปก่อนนะเดี๋ยวหนูไปเอาเสื้อผ้าที่บ้านเพื่อนมา
ครับ อืม
เขาไปประมาณสัก เกือบชั่วโมงแล้วเขากลับมา
ครับ
เขาเห็นแม่เขานั่งอยู่บ้านหน้าบ้าน
อาอา
ร้องไห้ ถามว่าแม่เป็นอะไรแม่เป็นอะไรทำไมแม่ไม่ขึ้นนอน เขาบอกว่า ไอ้จอมันมาเคาะประตูลูก
ครับ
ไอ้เคาะประตูแล้วแม่ก็ ลงมาดูมันแล้วแม่ก็เห็นมันเลือดท่วมเต็มไปหมดเลยลูก
เออ เออ
แล้วมันอยู่ตรงหน้าเนี่ยลูกมันอยู่ตรงหน้าแม่ก็พูดซะมันอยู่ตรงหน้าเนี่ยลูกแม่เข้าไปกอดแต่
ครับ
มันมาอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ9 วัน
เออเออ
อยู่ประมาณ9 วัน
ครับ
เหตุการณ์ทุกอย่างก็สงบไป
เออ
ครับ ทุกอย่างก็มีเท่านี้ครับเรื่อง
อือหือไอ้มันชุลมุนเหมือนกันนะพี่หนึ่งคุณผู้ชมผู้ฟังไอ้จังหวะที่
ครับผม
น้องตัวเองอ่ะมาเคาะประตูเรียกก็เปิดประตูให้เข้ามาก็ไม่รู้ว่าหนีอะไรมาก็ไม่รู้ขวัญเสียอะไรมาก็ไม่รู้ พักเดียวเนี่ยเพื่อนมา เคาะอีกไอ้จังหวะเนี้ยน้องบอกอย่าเปิดอย่าเปิดมันไม่ใช่คนมันตายไปแล้วมันโดนแทงไปแล้วมันก็ยิ่งแบบงงเข้าไปใหญ่จะตกลงน้องเป็นอะไรกันแน่
ครับ ครับ
เออจนน้องวิ่งหนีออกไปข้างนอกก็ตามไปเอาเห็นน้องกระโดดลงน้ำชุลมุนอีลุงตุงนางวุ่นวายมาก โทรไปหาตำรวจเช็คไปเช็คมาปรากฏว่าน้องกับเพื่อนคนเนี้ยที่พยายามมาเคาะประตูจะเข้ามาในบ้านเนี่ย แทงกันตายเขาทะเลาะกันเองเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับเขามีทะเลาะคู่อริแต่ว่า
อ๋อโดนคู่อริ
น้องกับเพื่อนเขาใช่ครับน้องกับเพื่อนเขาเนี่ยไปด้วยกัน
อืมอืม อืมโดนแทงตายในที่เกิดเหตุนั่นแหละ
ครับ
เออโอเคเหตุการณ์เนี่ยมันผ่านไป เหมือนมันกลับมาอีกรอบหนึ่งอ่ะเหมือนเขาต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆมันเป็นจิตสุดท้ายของเขา
น่าจะใช่อย่างนั้นครับ
น่าจะเป็นจิตสุดท้ายของเขา
แต่ทีนี้
คือ อืมอืมอืม
อ่ะคุณแจ็คก่อนคุณแจ็คก่อน
ไม่ผมกำลังจะบอกว่าการทำอะไรวนๆซ้ำๆเดิมๆผมว่าณตอนนั้นตอนที่เขากำลังจะขาดใจหรือว่าตอนที่เขาโดนทำร้ายอ่ะ ใจเขาอ่ะอยากจะกลับบ้าน อยากจะนึกถึงที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอยากจะมานั่นคือจิตสุดท้ายของเขาแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
พี่หนึ่งว่าไงฮะ
ใช่ครับ
ครับ
คือผมก็เลยถามว่าขณะที่เขาเคาะประตูเนี่ย
อืม
ที่ได้ยินเสียงเคาะประตูเนี่ย
อ่า
แล้ว แก่นได้ยินคนเดียวเหรอ
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นบ้านทาวน์เฮาส์
ครับ
พี่หนึ่ง ซ้ายขวาแล้วก็เขาเถิบไปอีกซ้ายหนึ่งเขาเถิบไปอีกสักขวาหนึ่งเนี่ย
อ่า อ่า
เขาบอกเขาได้ยินกันหมด
เฮ้ย ไม่ได้ยินไม่ได้แค่บ้านหลังนี้หลังเดียวด้วยนะ
ใช่ ครับ
ทุกคนได้ยินหมด
เขาได้ยินกันหมดในคือในแถวทาวน์เฮาส์นั้นน่ะทั้งหมดมี5
เออ อืม
หลังเนี่ยได้ยินกันหมด
อืมอืม
แล้วเขาก็ได้บางคนเขาบอกว่าบางคนเนี่ยได้เปิดประตูมาดูว่าเสียงมันแบบ
ครับ อืม
ชุลมุน
เออ
ก็ได้ยินแต่เสียง
ครับ
แต่ไม่มีคน
ครับ
ทำให้เป็นเรื่องโจทย์ขานในวงนั้นอยู่พักหนึ่ง
อืม ครับ
ครับผม
มันเป็นเรื่องของจิตสุดท้ายมันเป็นเรื่องของการที่เขาอาจจะยังไม่รู้ตัว ว่าเขาอะเสียแล้วตายแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้นะครับแล้วก็คนที่ ระทมใจที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับ
อืม นะฮะ
ก็สะเทือนเหมือนกันฮะสะเทือนใจกันเพราะว่าคุณแม่เขาบอกว่า
อืม
คือทั้งที่รู้ลูกตัวเองตายแล้วแต่เห็นแต่ว่าเข้าไปกอดแต่ก็
อืม ไม่ได้อะ
คือพูดซ้ำเดิมๆว่านี่มันอยู่ตรงนี้ลูกมันอยู่ตรงนี้อะไรเนี่ยครับ
อืม ครับ
ครับผม
นะฮะนั่นคือเรื่องที่ มีคนเนี่ยเขาเล่าให้กับพี่หนึ่งได้ฟังและพี่หนึ่งก็เอามาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันอีกทอดหนึ่ง นะเรื่องของการ
ครับผม
ตีรันฟันแทงกันเรื่องการมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันก็ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่มักจะเกิดความสูญเสียเป็นวงกว้างนะนอกจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยคนที่อยู่ข้างหลังอีกเจ็บปวดนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของ เขาเรียกว่าความใจร้อนก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการดื่มด้วยเอาจริงๆพูดกันตรงๆถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของ
ใช่ครับ
การดื่มสุรากันเนี่ยเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมาแล้วก็มีเรื่อง
ใช่ครับ
ได้ครับพี่หนึ่งยังไงขอบพระคุณมากๆครับที่วันนี้โทรมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับขอบพระคุณครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างฮะในส่วนของธุรกิจที่ทำอยู่
ก็ต้องขอบคุณคุณแจ็คแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
พี่น้อง The Ghost ของเราที่ช่วยอุดหนุนผม
ฮะ
ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะฮะแล้วก็ คือแชมพูของผมเนี่ย
ครับ
ผมทำด้วยใจแล้วก็เลือกคัดสรร
อืม
อายุของแชมพูอายุของสมุนไพรเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่สูงสุดนะฮะมีช่วงหนึ่งที่สินค้า
ครับ
ขาดตลาดไปนิดนึงเพราะว่า
เฮ้ย
เจอฝนเจออะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเนี้ยไม่ขาดตลาดแล้วมีตลอดเพราะว่าผมเพิ่มกลุ่มเกษตรกรเข้าไป
นี่เร่งเขาเรียกว่าเร่งกำลังการผลิตเข้าไป
ครับแล้ว เพิ่มกำลังการผลิตเข้าไปครับ
เพิ่มเข้าไปเร่งเข้าไปนะพี่หนึ่งนะชื่ออะไรนะฮะอีกที
ครับผม ได้ครับ แชมพูนาวาไทยเฮิร์บครับ
ถ้าสมมุติว่าคนอยากจะเข้าไปดูในเพจเอาชื่อเพจให้ถูกนะ
ถูกครับ ถูกครับ
<laughs> ครับ
ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงครับแล้วผม
เดี๋ยว
วารันตีเลยว่า
ชื่อเพจก่อนชื่อเพจ
ชื่อเพจนาวาไทยเฮิร์บครับ
นาวาไทยเฮิร์บนะ
ครับนาวาไทยเฮิร์บครับ
โอเคโอเค
หรือว่าโทรหาผมโดยผมบอกเบอร์โทรได้เนาะ
ครับ ได้แล้วแต่พี่หนึ่งเลย
หรือโทรหาผมโดยตรงก็ได้ครับ061ครับ982 9925ครับผม
อ่ะ
แต่จะให้ดีก็คือเข้าไปชมในเพจได้เลยฮะก็จะมีรีวิวหลายๆท่านที่รีวิวว่าใช้แล้วเกิด
ครับ ครับ อืม
ประสิทธิภาพได้ผลอย่างไรเพราะว่าหลายๆท่านก็รีวิวมาน่ารักมากต้องขอบคุณเป็นอย่างสูง
ครับ ครับผมใครที่อยากจะไปอุดหนุนก็เชิญได้เลยนะ
ครับผม ครับผมขอบพระคุณครับ
โอเค ขอบพระคุณมากๆพี่หนึ่งดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับเช่นกันครับขอให้คุณแจ็คสมหวังในทุกสิ่งครับ
ขอบพระคุณครับ เช่นกันครับพี่หนึ่ง
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก .com สวัสดีครับ